ครูบาอาจารย์สายวัดป่าเนี่ย ท่านต่อสู้กับผีมาอย่างหนักเลยนะ แต่เดิมคนอีสานก็เหมือนคนทั้งประเทศแหละ นับถือผี ไม่สบายก็บอกว่าเป็นเพราะผี อยากหายป่วยก็ไปไหว้ผีอย่างเงี้ย ครูบาอาจารย์ก็พยายามนะตั้งแต่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นมา พยายามสอนให้รู้จัก ไตรสรณคมให้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งไม่ใช่เอาผีเป็นที่พึ่ง เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งก็คือปฏิบัติ นะอยู่ในศีลในธรรม นะเรียกว่าทำตาม ที่พระท่านสอน ว่าเรามีศีลมีธรรมนะชีวิตมันก็ร่มเย็นเป็นสุข เนี่ยทำเหตุดีผลมันก็ดีมีความสุข ถ้าทำเหตุโง่นะงมงายมันก็งมงายไปเรื่อยๆนั่นครูบาอาจารย์ตั้งแต่ยุคโน้นนะ ร้อยกว่าปีมาแล้วเนี่ย ท่านก็ต่อสู้กับความไม่รู้ของคน เอาธรรมะเข้าไปให้ ก็มีคนมีบุญวาสนานะ รู้ธรรมะเห็นธรรมะอะไรเนี่ยขึ้นมาเป็นจำนวนมากในภาคอีสาน แล้วก็ค่อยกระจายออกไปภาคเหนือ กระจายลงมาภาคตะวันออกมาภาคใต้มาภาคกลางเนี่ยค่อยๆกระจายออกไป คนมีบุญมีวาสนาก็ได้ยินได้ฟังธรรมะลงมือปฏิบัติชีวิตก็ร่มเย็นเป็นสุข บางส่วนก็ยังเชื่องมงายนะ หลวงพ่อเรียนอยู่กับหลวงปู่ดูลนะหลวงปู่ดูลอยู่เมืองสุรินทร์นะ ขึ้นชื่อลือชาเลยนะเมืองสุรินทร์นะเรื่องไสยศาสตร์ ในบรรดาจังหวัดทั้งหลายเนี่ยเมืองสุรินทร์ถือว่าเป็นแชมป์ เรื่องไสยศาสตร์ก็ได้เห็นเขาเล่นกันนะ เห็น แต่หลวงพ่อไม่สนใจ หลวงพ่อสนใจแต่การฝึกจิตใจตัวเอง ทำทานรักษาศีลภาวนาปฏิบัติของเราอยู่อย่างเงี้ย พวกที่เขาเล่นกันก็เห็นอยู่เขาเล่น ผลสุดท้ายไม่มีดีสักคนนะพวกที่เล่นนะ อย่างหลวงพ่อพุธท่านก็เคยเล่าให้ฟังนะ พวกไหว้ผี มีผีเป็นสรณะนี่แหละ